แซ่บเด้ เอาอยู่ในนี้ได้พิจารณาเด้อ
สาธุครับครับครับ
เออเอาเรียกเอาเบิ่งเอา
เลขอยู่ในหันเลขอยู่ในหัน
รวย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 เอา
รวยรวย อืม แซ่บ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 แซ่
เอารวย
สาธุสาธุอ้าจดเอาบัด
บสาธุ
หกศูนย์เจ็ด
หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ต้นโพพันปี วิธีการมัดก็จะมัดไม่เหมือนใครนะครับ สิมัดแบบนี้เลยเนาะ สาธุ สาธุสาธุ ฮะผีเสื้อ ผีเสื้อตัวน้อย สวยงามมากเลย ผีเสื้อนะครับตกลงมานะครับสวย
ทำพวงข้าให้สมใจ ยับยั้งหนทางใด มาส่งให้เพื่อนเมตตา อธิษฐานจังกล่าวว่า ขอผ่านพ้นออกหลุดพ้นหวยพรมเกศาองล้างความดีผู้สนทางโออาวามีพลา
การรำเปิดเลิก นะครับถวาย เจ้าพ่อเจ้าปู่นะครับที่สถิตอยู่บนต้นโพ พันปีแห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นสถานที่ วัดเก่าป่าช้าร้างนะครับ เป็นสถานที่เป็นหมู่บ้านเก่านะครับ ที่เกิดมาปู่ย่าตาทวด เขาเติบโตกันที่นี่นะครับ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีสิ่งสถิตอยู่นะครับ ชาวบ้านก็เลยอยู่ไม่ได้เลยอพยพ ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อื่นนะครับ นี่คือ อ่าสถานที่ประวัติที่เขาเล่ามาให้ผมฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอคนละแชร์ครับพี่น้องขอคนละแชร์คนละไลค์นะครับ ตอนนี้ ผาแดงนะครับมาที่วัดล้างต้นโพเก่านะครับถ่ายทอดสดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ตลาด คูณลาบครับ จินตลามองเห็นตัวเลขไหมมองเห็นมองเห็นเลขไหม
ฮะ บ่บ่ท่านเห็นซ้ำจ้า
บ่ทันเห็นเลขเลยบ่
จ้ากำลังแนมหาอยู่นี่
แนมหาอยู่
จ้า
อือหือ
แนมอยู่เขาบ่ท่านโพดหวะ
แนมหาบ่ทันพ้อ
จ้า
ถ้าพ้อตัวใดบอกหน่อยเด้อ
เขาก็สิเข้าความฝันวะเนาะ
ฮะ
เขาก็สิเข้าความฝันไปบอกอยู่เฮือนแหละเนาะ
บ่
คันเขาสิให้นะ
ตรงพวงมาลัยอ่ะตรงพวงมาลัย
ก็แนมบ่ท่านเห็นใด
ต้นบักพร้าวเด้
หาโชคหามาแล้วเนาะมาหาโชคหามาเนาะ
มหาโชคหาหมาน
จ้า ขอนำกกโพต้นพันปีสามพันปีแล้วเนาะ
อ๋อ
ลูกหลานมาขอ
สาธุ
ขอโยมมือโนบให้ได้เด้อสามโตเด้อ
สามตัวตรงๆเด้อ
เออสามโตตรงตรงๆเด้อ
แล้วรางวัลโจแล้ว
เออรางวัลมาแล้วนะ
รางวัลมาแล้ว ให้สามตัวแหละ
เนาะ
แมน
แอนเดอร์แบนทงไผ่เด้อเนอะ
แอดเห็นแอดเห็นหกหนึ่งหกนะครับ หกหนึ่งหกแล้วก็สองห้าเด้อ นะครับแอดเห็นหกหนึ่งหกแล้วก็สองห้าอยู่ในใบโพธิ์
บังเกิดสังฆังบังเกิดจุติจุตังพระอรหันต์จุติโลกวิทูยติละสังฆังจุติจุตัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ขอให้บันดลบันดาลพุทธโสอัตตาสมสาองค์บรมธาตุพนมขอให้ท่านได้บันดลบันดาล รักเสมเหสักพระอินทร์พระพรหมพระยมกบาลพระโลกบาลทั้งสี่ทิศจงประสิทธิ์ประสาทจงบังเกิดอันนิมิตที่ดีแก่ข้าพเจ้าลูกหลานสิ่งไหนที่ลูกหลานมาขอในวันนี้ก็ขอให้เกิดลาภสักการะและเป็นเป็นจิตปัจจัยทิพย์ สิ่งไหนต้องทุกข์อย่าได้ทุกข์สิ่งไหนต้องโศกอย่าได้โศกสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรสัพพทานังภวันตุเมราขันตุสุราขันตุนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะมะอาอุอุอะมะหะมะอุนะมะพะทะนะโมพุทธายะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิจุติจุตังพระอรหันตุติโลกอภิทังยัตถิละ ด้วยนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจงบังเกิดณบัดนี้สิวลีจมหาเทโลเทวตาราปุสิโตโสโรโหปัตยาติมิอังสามิสัพพทาสิวลีเทระสายเอตังคุณังสติลพังภวันตุเมพุทธมาอุนะมะพัทธานะโมพุทธายะวิลาทโยละโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาเสวิลาทาสาวิลาหิริโยพุทธสามานิมามาพุทธสัสสวะโหสวะโหสาธุพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเด้อขอจุติจุตังขอ เทียบกายธาตุของลูกหลานเออในลูกหลานสุดท้ายลูกหลานก็เสร็จแล้วถวายให้เพลงหนึ่งขอให้เคสให้คิวให้สมบัติสมผลให้สิบันสาหาบันลือให้ดังเหมือนเสียงกลองเสียงระฆังเสียงกลองสู่ครอบขอบจักรวาลณบัดนี้พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเด้อพระเมธานีเอ้ยอยู่แล้วยายอยู่แล้วก็อยู่แล้วก็ขอให้ท่านได้รับรู้ตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ขอกายธาตุของท่านได้มาจุติธาตุหรือว่าเทพเทวดาเหล่าเทวดาผู้หูแก้วเทวดาในตัวตนของข้าพเจ้าและเทพเทวดาในตัวตนของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคนในมานี้คนไหนอย่าตกทุกข์ตรงโศกขอให้กำจากกำใจตะวันตกนอนเขานอนอย่ามากำมากายสิ่งบดีมางามของออกไปขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคลขอให้เงินไหลนองทองไหลมาจงบังเกิดขอเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมงคลเศรษฐีอมโออามุมะมุนมาด้วยนัสสาริติพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดจุติจุตังพระอรหันต์จุติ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 สาธุ
สาธุ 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 อ่ะพิมพ์สาธุด้วยกัน รับโชคด้วยกันนะครับ ขอสามตัวตรงๆเนาะ สาธุ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าตรงหมดตรงคนให้เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ยังไปกลับคือเก่า
<chuckles> จ้า <chuckles>
มันบ่รู้แล้วแต่เพิ่นให้มานะเออเขาก็ขอจากเทพเทวดาเราก็ขออย่าง
อ่า
พิจารณา
อ่าฟังเด้อบัดนี้
อ่า
เอาแน่ๆบัดนี้
เงียบ
เด้อเงียบ
สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้ย ตาบ่เห็นดอก โอ้ เลขห้าสิบเด้นี่
เลขห้าสิบ
ห้าสิบ
ครับผมสาธุ
เอามันเขียนอยู่นี่ก็ห้าสิบเนาะ
ครับ
เอา บ่บอกได้มันสิผิดศีล
มันสิผิดศีล
เขียนให้เนี่ยบ่ได้
เขียนปูสิเขียน
เดี๋ยวสิเขียนดูใจเย็นๆแต่ใจนิ่งๆตอนเราถามอยู่
ให้มันม่วนจักเพลงเลยเด้อ
จ้า
เออสิเขียนให้คือคัก
จ้าจ้าให้ผม
ให้ไปนอนไว้บ่ต้องซื้อดอกไว้ต้องหัว
จ้า
บ่ต้องไปฝันบ่ต้องไปเสี่ยงหอดมือซื้อโลด
จ้าจ้า
เสี่ยงมันก็บ่จักคนเฮาวาสนาบ่คือกันลูกเอ้ย
ครับ
ผู้หนึ่งถือวันที่หนึ่งผู้หนึ่งถือวันที่สองที่สามก็แล้วแต่บุญไผบุญมัน
บางคนก็บ่ถูก
เออเฮาก็บ่ต้องบนบานศาลกล่าวดอก มานี่ปู่ก็สงสารคู่คนนั่นแหละลูกเอ้ยอยากให้ได้อยู่ได้กินคนเฮาบ่มีเงินมันลำบากเลยเนาะ ไปเหี่ยวก็เสียเงินเนาะ
ครับ
เออ ใครแต่บ่ใครแต่บ่ตดเขาบ่เอาเงินเนาะ ตดนี่มันเป็นแปดดิ เออ แปดตดนั่น อันนี้ปู่เว้าภาษาปู่เด้อ
ครับ
มันธรรมดาเด้อคนเฮาเนาะ
ครับ
เออ โอ้ยเว้าแนวมันม่วนมันซื่น
มันม่วนมันซื่น
เว้าแนวมันทุกข์มันยากก็จะเว้าโถลำบากผู้แห้งเนาะ เออ เออ คนเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกบ่ใหญ่จักเทื่อใหญ่แล้วก็ยังบ่เศร้าอยู่ขอเงิน
ขอของมือแล้ว
เออ นี่แหละเขาว่าหัวดำไปก่อนหัวดอนนำหลัง เออกูบอกว่าจากประตูมึงยกออกข้างหน้าต่างจะบอกจะเท่าเลยจะอยู่เฮือนว่าซั่นคนไหน เออ โอ้ยลูกหลานเอ้ยมากับปู่ก็ได้คุยได้เว้านำเนาะ
ครับ
มาซื้อ มาซื้อนี่เป็นองค์เทียมเพิ่นลงมาเด้อ
ครับ
ซื้ออะไรเนาะองค์เทียม
เรียกปู่ผาขาวโลด เออองค์เทียม
เรียกแต่ปู่ผาขาว
เออองค์เทียมก็คือปู่ผาแดงนั่นแหละ บ่แม่นทรงได้
เดี๋ยวแม่หลัง
แต่องค์แท้ๆคือจังได๋
องค์เทียม
คุยน้ำ เออ เอาเขียนสิเว้าให้คน
ครับ
เพิ่นให้เขียน
ครับ
เออ
วันที่หนึ่งมันเนาะ
วันที่หนึ่งแล้ว
เนี่ยปู่สูบบุหรี่ก่อน
ก่อนสูบบุหรี่ก่อน สูบบุหรี่ก่อนคุยกันม่วนๆ เป๊ะ
มาสูบได้ตัวเดียว
เมื่อกี้สูบสองม้วนที่พุ่นอ้อเอาสองเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สองยังเนาะบัดนี้เนาะ
เอาตะทึกสิปู่หูเนาะ
เอาเขียนลงไป
ครับ
เอาสองตัวลาง
ครับ
ถ่ายคน
อ่ะ
สี่หนึ่ง
ครับ
นี่แหละขี้ข้านเขียนเขียนล้นหาศูนย์นี่
ห้าศูนย์ครับ
เออ แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
โอ้
สี่หนึ่ง
เขียนไว้
ห้าศูนย์แปดหนึ่ง
ท้าย
ประตูมันมือ
ท้ายท้าย
อย่าโดดเด้อปู
คำฟองเนี่ยนางเดดนเนาะ นางปวดขา
ตัวสีดอกมันตัวตัวกัน
แมน
เขียนไว้ให้สู้ ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ
แมน
เพราะว่าตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็บอกว่าผมผิดศีล
อืม
เสียงดวง
ครับ
แม่นบอก
ครับ
ครับ
ขนาดเขาว่าซ่องละหาล้านยังบ่ถือก็มีเนาะ
ครับ
กูเดี๋ยวกูมีซ่องละหาล้านนะแม่คันมันเก่งสองงูนี่กูว่ามาหนึ่งกับสองมาตัวหนึ่งนี่กูเอาเลยกูซ่องละพันสองพันหาตัวใส่โลด เออ มาตัวหนึ่งหนึ่งกับสองต้องมาแน่นอน
หนึ่งกับสองต้องมา
เออ
ครับ
ก็บ่ได้ขายบ่ได้เว้าหยังดอกเว้าซื่อๆเว้าท้าทายเลยหนึ่งกับสองหาตัวใส่โลดเด้อ
ครับ
เขียนตัวเดียวเลย
ครับ
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
อ่ะสี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกสามตัวพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์ด้วยนะครับสี่เจ็ดหก
ลองครับ
รางวัล ท้ายเขียนท้ายไป
ใช่
ท้ายท้ายอันนั้นคือรางวัลที่หนึ่งนั่นท้าย
ใช่
เก้าเจ็ดสอง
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 วันนี้เขียนเลขนะ เป็นหกตัว
เลขหน้าหกตัวขีดข้างหน้าไหมอาจารย์อุ๊ขีด
นะ
อืม
หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
หลังเด้อนั่นเด้อ
ครับ
ตัวทึ่งตัว นั่นอีก พิจารณาเอาแค่นั้นแหละ เนาะ แค่นั้นแหละ บ่ต้องแยกแยกเป็นอยู่บ่แยกให้จุดสองตัวเนาะ
ครับ
แยกให้เอาวงกลม
นกกลมอ้าว
วงกลม เออ
วงกลมชัด
กลม หกเจ็ดตัวเดียว
ๆหกเจ็ด
เขียน หกเจ็ดเดี๋ยวเด้อ อิสระเดชมัตระยกรมริสิเนกนังอนุสินบนังพุทธิเตนะกระแปดสาม
หกเจ็ดแปดสาม
เอาแค่นั้นแหละ
ครับสา
สาธุสาธุสาธุคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
มีหยังเกาะสี่หนึ่งห้าศูนย์แปดหนึ่ง
รับให้ฟังเลยเด้อ
ครับ
สี่เจ็ด หกเก้า เจ็ดสองหกศูนย์เจ็ด หก
ดู เออ
ต่อที่ว่า ไปดิ อืม
เสียบหน่อย
แซ่บดิ โอ้ยสนุก เออ เอาอยู่ในนี้เด้อพิจารณาเด้อ
สาธุครับครับครับ
แยกเอาเบิ่งเอา
เลข
รวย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 
รวยรวย
อืม
เอารวย
แซ่บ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 
สาธุสาธุอ้าจด
ตารางนี้ห้ามซื้องั้นเสียตังค์ฟรี
อืม
จดเอาอ่ะจด
อืม
อ่ะนะครับผม
มา เนี่ยมาละมาละ
มาแล้วครับผม
มาแล้ว
ไม่
เดี๋ยวก่อนนะอ่ะอ่ะตรงนี้อ่ะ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 
เอาอุ้ยปวดขาป่ะท่าน ครับโอเค
อ่ะเนาะอ่ะทีเด็ดทีเด็ด
ครับไม่มีตัวเลขในตารางนี้ห้ามซื้อเด้อ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ครับงั้น
เดินกันหมดโต
เสียตังค์
อืม
เนาะแม่ยาย
ไหนกันเดียวเนี่ยกี่เอ๊ะเอ๊ะ
ต้องถ้าอายกล้อง
ยายมาตัวไหนยาย
เอ๊ะ
ตัวนี้บ่
สี่หนึ่งห้าศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
สามตัวสี่เจ็ดหก เก้าเจ็ดสอง แล้วก็ หกศูนย์เจ็ด หกเจ็ดแปดสาม
เอาไปบูชานะปู่เนาะ
นี่
ครับ
ถ่าย
จดไว้แคปไว้
ถ่ายบ่สี่หนึ่งห้าศูนย์แปดเจ็ดนี่คือถ่าย
นะ ทักไถ่อย่างคนบุ
ที่บูชา
ยังได้อืม เลขถ่ายเนาะ
หรือก็
สองโตบ่
ไว้บนหัวนอน
อาจจะแม่นอยู่
เออ
เนาะ
โชคดีด้วยตัวนี้
สี่ เจ็ดหก
กระปูลงแล้วเที่ยวให้แล้ว
เก้า เจ็ดสอง
คาถาอยู่นะ
หกศูนย์เจ็ด
น่าจะนะฮะ
หกศูนย์เจ็ดนี่มันเป็นไอ้ยังเด็กไทย
เนี่ยแปด
หน้าหลังแล้วว่า
หน้าหลังอ๋อ
หน้าหลังหน้าหลัง
ครับ
อืมแปดสาม
ไทยหน้าหลัง
แล้วก็ หก
แปดสามแปดหนึ่ง
เจ็ด
ว่าไปละเนาะ
แปดสาม ครับ
เอาถ่ายเอาพิจารณาเด้อคิดเถอะค่ะความฝันค่อยซื้อค่อยคิดเบิ่ง
สาธุสาธุ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ผมให้ เอฟ ซี ผมแคปก่อน แคปเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับแคปเลยเด้อ นี่นะครับแคปไว้แคปไว้แคปไว้ แคปหน้าจอไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
ครับ
เลขปู่ผาแดงเด้อนี่เด้อ
เออสอง
นะ
ครับผม
เลขปู่ผาแดงนะครับ ไลฟ์สดสดนะครับทางช่อง
นั่นแหละพิจารณาต้นกล้วยกับตรงนี้เลยพิจารณาเบิงเดี๋ยวค่อยๆแยกออกดู
YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อสาธุสาธุสาธุ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อนค่อยลาเอา มันจะเอาเอาแจกกันเอาใครจะเอาไปกินน่ะไม่เก็บไม่ใช่เด้อเอาคนละอันเอาเอาไหนก็ได้มะม่วงก็ได้ส้มก็ได้
เลขบ่จะดูเลขในส้มอ๋อ ยายบอกว่าสิซองเลขในส้มเอาซองเบิ่งยาย เอาให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ
เสี่ยงเสี่ยงดวง
อ่าเสียงดวงเสียงดวงขอให้ได้สามตัวขอให้ได้สามตัว
กล้วยด้วยเอากล้วยไปด้วยเอากล้วยกล้วยแจกกันกล้วย
ถูกทุกคนถูกทุกคนรวยทุกคนรวยทุกคน
เอากล้วยแจกคนละด้วยคนละด้วย
รวยทุกคนเด้อสาธุสาธุ อืม เฮ้ยยายเห็นตัวใดอ่ะ ยายซองเลขในสม
นั่นแหละ
โอ้ซองเบิ่งคักๆมันก็น่ายาย
เล็บในย่อง
ฮะ ซองเบิ่งคักๆมันก็น่าเลขในสมเนี่ย
อันนี้อันนี้ของหวานนี่อ่ะ
<laughs> อ่ะของหวานเด้อของหวานของหวานเอาเขาไปเอาของหวาน บอกง่ายๆคือมีผีหลายนะพี่น้อง ผีหลาย ผีเฮี้ยน วิญญาณเฮี้ยน นะครับให้โชคถูกให้เลขถูกให้หวยแม่น นะครับก็ต้อง มองนี้ว่าสันนะครับ คุณยายเราบอกให้ฟังนะครับเด้อ
เดี๋ยวคนมัก
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
หกเจ็ดวงกลม
หกเจ็ดวงกลม หกเจ็ด
เอาวันไปแก้วแน่หรอ
แปดสาม
ยังยาย
แปดสาม
วงกลม
แม่วันนะ
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลม
ปู่ผาแดงปู่ผาแดง
เขียนให้ยายเนี่ยจานลูกเขียนให้ยายเนี่ยยาย
อืมยายเนี่ยเพิ่นว่า
มันมีหนามบ่สิออกบ่ล่ะ
ดูเรียน
เขาบ่ได้มีดินสอบ่มีหยังไงโอ้เจ้ามีดินสอมีหนังสือ
ปู่เขียนให้ปู่เขียนให้
ศูนย์สี่
อดีตลำหลักกิโล
อันนี้ลำหลักกิโลเนาะ
ไหนตัวไหน
ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้นะ
เขียนวางไว้ซื่อๆครับแม่นบ่แม่น
ครับเขียนวางไว้เนาะ
ครับ
หกหนึ่งเก้า
ครับ
เขียนไว้แค่นี้
ครับ
เขียนไว้แค่นี้แหละ
เขียนไว้ถวายปู่ไปถวายปู่ เขียนถวายปู่นะครับ
ยายเอ้ยผมเขียนได้ไหวแล้วมันหลาย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ